รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราภูมิใจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อชาวประชามวลชนคนไทย รวบรวมทีมงานสร้างสรรค์มากมายรายการข่าวสารใหม่ๆ
การเมืองสาระหลากหลาย แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน
ดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการตามรอยเพลงนะครับผมเอกชัยอบเชยครับ
และน้องตั๊กศศิธรค่ะ
รายการตามรอยเพลงก็จะนำเสนอเรื่องราวของศิลปินลูกทุ่งเกียรติยศต้นฉบับเดิมน้องตั๊ก
ค่ะ วันนี้ตามรอยเพลงจะมาตามรอยใครคะ
วันนี้เราเดินทางมาถึงพุทธมณฑลสายสาม
ค่ะ
บ้านลูกศิษย์ของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับเจ้าของงานเพลงแม่ค้าแม่ขาย
ค่ะ
อยากดังลมว่าวอยากกินรักแล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงนะครับอาน้อยกังวาลไพรลูกเพชร
โอ้โห น่าสนใจค่ะพี่เอก
ถ้าน่าสนใจไปชมตัวอย่างรายการวันนี้กันก่อนครับ
ถ้าเขาพูดก่อนพูด
อ่า
ถ้าเขาถามก็พูด
โอ้แต่เขาทักเราก่อนเราเราพูด
พูด
ค่ะ
ฮะ
แต่อาจจะให้ผมอารัมภบทไปโอ้เป็นไงสบายดีอย่างงู้น <laughs> ผมไม่ไม่ไม่ถูก
ไม่เป็นไม่ไม่อ่า
ไม่เป็น ผมมาดูทีหลัง
ครับ
จบม หก แล้วที่ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องก็ดู
ฮะ ฮะ
วงดนตรีครูสุรพล
อืมค่ะ
อืม
ที่ โรงภาพยนตร์ที่เพชรบุรีพอรุ่งขึ้นเราก็ไปที่บ้าน
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปที่บ้านครูก็บอกโอ้ใช้ไม่ได้
ฮะ
มาไม่แดกเลย
มาไม่
เสียงสะท้อนจากเด็กเพชรเนี่ยนะฮะ
เออเรียกร้องไม่ดีบางครั้งคนดังๆไม่มีคนคอยขัดขัดใจมีคนคอยห้อมล้อมอ้อล้อเยินยอเหลิงรับปากกับใคร
ครับ
เราต้องทำให้ได้อันนั้น
อืม
การนัดหมายเวลาจะต้องตรงต่อเวลา
อยากดังทำไมถึงอยากดัง อยากดังทำไมถึงอยากดัง โอ้ โอ้ มนุษย์เรานี้มักจะมีแปลกๆกลัวโลก
เป็นอย่างไรบ้างครับได้รับชมตัวอย่างรายการวันนี้ไปแล้วนะครับและวันนี้น้องตั๊ก
ค่ะ
เรามาอยู่กันที่บ้านของศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิม
ค่ะ
ลูกศิษย์ครูสุรพลสมบัติเจริญเจ้าของงานเพลงอยากดังนะครับแม่ค้าแม่ขายลมว่าวอยากกินรักนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆบทเพลงนะครับที่เป็นเพลงดังและนั่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วตรงนี้นะฮะขอแนะนำนะครับและนี่คือศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิมที่จะนั่งพูดคุยกันในวันนี้นะครับอาน้อยกังวาลไพร
ค่ะ ค่ะ
ลูกเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรายการ
ตามรอยเพลง
ตามรอยเพลง
ครับ
คุณอาอายุเท่าไหร่แล้วคะขอถามนิดนึง
หกสิบแปดมั้ง
ไม่มีมั้งเลย
หก หกสิบหกสิบแปดมั้ง
<laughs>
โอ้ยแปลมั้ง
พื้นเพเป็นคนอะไรฮะสำเนียงแบบนี้
ผมก็เป็นคนเพชรบุรีอ่ะ
เพชรบุรี
จังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ค่ะ
อ่า
บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอ
อำเภอเมือง
โอ้เด็กเด็กในเมือง
ไม่ใช่เด็กบ้านนอก
<laughs> เด็กในเมือง ที่บ้านทำอะไรฮะที่บ้านพ่อแม่
พื้นเพเขาก็มีสวน ย่อมย่อมแบบสวนโบราณ
ครับ
ค่ะ
อืม
แบบต้นไม้ใหญ่ๆมีทุกอย่าง กล้วยตานีทั้งไร่
ครับ
ค่ะ
สำหรับเอาไว้ขายใบตองพ่อแม่ขาย
ค่ะ
อืมฮะ
ใบตองเนี่ย
ฮะ
มีต้นมะม่วง มะปรางมะไฟกระท้อน โอ้
โอ้
โอ้โ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ห
หมดต้นใหญ่ๆนะต้น
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
คล้ายๆว่าไม่ใช่เป็นสวนสมัยนี้เป็นสวนโบราณ
อืม
ค่ะ
ครับ
ปลูกแล้วปลูกเลย
คือปลูกกันแบบผสมผสานกันอยู่ในแปลงในพื้นที่
หน้าอะไรแล้วก็มีกินแต่
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เหลือเลย
อ้าว
อืมเหลือ
ชื่อจริงนามสกุลจริงอาชื่ออะไรฮะ
ชื่อจริงผมชื่อปัญญา
ค่ะ
ปัญญา
นามสกุลชูไพฑูรย์
ปัญญาชูไพฑูรย์
ครับ
คุณอาเรียนจบชั้นอะไรคะ
ก็เรียนจบ มัธยมปีที่หก
ม
นะ
หก
มหกนะ
ครับ
ก็เรียนจบก็นึกจะไปสอบความจริงผมชอบทางเพาะช่างทางวาด
ค่ะ
อืม
เขียนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งใจว่าเออถ้าได้เรียนอย่างนี้ก็ชอบ แต่เข้าโรงเรียนไม่ได้ไปสมัครกรมศิลป์กรม
ครับ
ค่ะ
ศิลปากรก็ไม่ได้
ค่ะ
ฮะ
เพาะช่างก็ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เลยหันมาจ่าทหารเรือก็ไม่ได้
<laughs>
แล้วตอนนั้นเราอาไปทำอะไรฮะหลังจากที่ไปสอบที่ไหนที่ไหน
ไม่ได้ทำอะไรผมก็อยู่กับบ้านผมอะ
ครับ
ผมเป็นลูกคนสุดท้อง
อืม
พี่พี่เขาออกจากบ้านกันไปหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
พี่ชายใหญ่เป็นตำรวจ
อืม
พี่ชายรองเป็นทหาร
อืม โอ้โห
ครับ
พี่ พี่สาวเป็นครู
ฮะ
ค่ะ
ผมก็พ่อกับแม่เขาก็อยากให้อยู่บ้าน
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบ้านก็มีสวนคอยดูคอยแลอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ดูนกกาอะไรมันจะมาขโมยผลไม้กินบ้างอะไรเพราะผมอยู่ กับบ้านตอนเด็ก
ฮะ
ค่ะ
ๆผมไม่ค่อยชอบออกสังคมไม่ค่อยออกตลาด
อื
โอ้โห
มชอบอยู่แต่บ้าน
ทั้งด้านหน้านะเป็นถนนเป็นไปตลาด
ค่ะ
ครับ
ทางด้านหลังผมเป็นสวนแล้วก็เลยสวนก็เป็นนาเป็นดอนเป็นอะไร
เป็นสวน อืม อืม
ที่เที่ยววิ่งเล่นของผมอะ
ครับอ๋อเราเราชอบแบบสันโดษแบบอืม
ค่ะ
สันโดษ ไปไหนก็ หนังสติ๊ก
อ่า
ติด
ครับ
ท้ายไป
ค่ะ
อ่า
ตะไคร้ตัดผึ้งติดท้าย
เดี๋ยวนะฮะอ่า
ฮะ
ก็
กรรไกรตัดผึ้งนี่มันยังไงฮะ
ตะไคร้ตัดต้นไม้เนี่ยอันแค่แค่นี้
อ๋อ ครับ
ใส่บางทีตะไคร้ ตะไคร้ไม่มีก็มีด
ฮะ
มีดไป ไปเจอผึ้งก็ตัดผึ้งกัน
ฮะ ตอนนั้นอาใช้ชีวิตสนุกไหมนั่น
สนุกของผมอยู่คนเดียว
เออสนุกอืม
อ่าเวลาหน้าผลไม้ผมก็ไปอยู่กลางไร่
ค่ะ
ครับ
ขึ้นต้นไม้
อ่า
ทำเพิงอยู่
อืม
อ่าขึ้นไปอยู่บนนั่น
ฮะ
คอยไล่กระรอกกระแตบางทีคนเข้ามาขโมยมะม่วง
ค่ะ
ขโมยกระท้อนผมก็คอยไล่เขาผมก็ไปนั่งเล่นอยู่บนนั่นสบาย
ครับ อืม
บางทีเอาหนังสือเนื้อหาไปนั่งดูอยู่บนนั่นแต่ไม่ค่อยได้ดูหรอกดูธรรมชาติแทน
อ่าฮะ ครับ อืม
คุณอาคะแล้วอย่างเงี้ยตอนสมัยเด็กๆคุณอาซนไหมคะแบบว่ามีเรื่องชกต่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีหรอก
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีบ้างโรงเรียนนิดๆหน่อยๆฉาบฉวยผมก็คนไม่ใช่คนละลานหรือ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่าเกเรอะไรก็เรื่อยๆไปเปื่อยไปงั้นน่ะ
ฮะ เหมือนอาจจะขี้อายอืม
ขี้อาย ผมไม่พูดกับคน
ครับ
ถ้าเขาพูดก่อนพูด
อ่า
ถ้าเขาถามก็พูด
อ๋อแต่เขาทักเราก่อนเราเราพูด
พูด
ค่ะ
ฮะ
แต่อาจจะให้ผมอารัมภบทไปโอ้เป็นไงสบายดีอย่างงู้น
<chuckles>
ผมไม่ไม่ไม่ถูก
ไม่เป็นไม่ไม่อ่า
ไม่เป็น อยู่กับ ป่า ไม่ใช่จะป่าหรอกดอน
ครับ
ค่ะ
หาอะไรกลางวันกลางวันก็เดินเที่ยวไป
อืม
ข้างหน้าบ้านก็มีคลองทอดแหหาปลาปักเบ็ด
อืม
โอ้โห
ตกเบ็ดอะไรเนี่ยตอนเด็กๆก็โอ้โหสนุก
ครับ สนุก
สนุกของผมคนเดียวไอ้ความขี้อายทำให้เราไม่ไม่กล้าไม่ค่อยจะ
ครับ
ก้าวหน้าในด้านชีวิตเท่าไหร่
ฮะ ครับ
ค่ะ
ถึงเป็นนักร้องก็จริง
ฮะ
แต่ผมไม่กล้าที่จะไปยุ่นไปนุ่งไปนี่ไปสังคมอะไรกับเขาหรอก
อืม ฮะ
แต่หน้าเวทีได้
ครับ
หน้าเวทีได้ไม่รู้มันเป็นอะไรหน้าเวทีผมพูดได้
อืมเหมือนวิญญาณศิลปินเข้าสิง
อ่าผม ผมพูดได้ผมร้องได้อะไรได้แต่หลังเวทีผมไม่ไม่เป็นไม่ค่อยพูดแต่
อืม ครับ ไม่ค่อยพูด คนจะดูว่าเราแบบเราเราหยิ่งเราอะไรเงี้ยนะอืม
อ่า คล้ายๆว่า เรายิงเหมือนก็ยิง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีเราไปหาใครไปนึกว่าเรา
อืม
ไปรบกวนเขา
อื
ค่ะ
ม
เกรงใจเขา
ครับ
ขี้อายเกรงใจเขาก็เลยเป็นอยู่ทุกวันนี้
ฮะ ครับ
ก็เหมือนเหมือนกันแหละ
ฮะ
<laughs> คุณอาคะในครอบครัวเออมีพี่น้องกี่คนคะ
สี่
สี่คน
สี่คน
คนโต สุดเป็นผู้ชาย
ค่ะ
ไปเป็นตำรวจที่แรกเป็นตำรวจรถถัง
ค่ะ
สมัยก่อนมีตำรวจรถถัง
ตำรวจรถถัง
โอ้โฮ
อ่าแล้วก็เขา
อืม
เขายุบรถถังไปเป็นตำรวจพลร่มค่ายนเรศวร
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
คนรองเป็นทหารทหารสื่อสารก็
ครับ
ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เหลือพี่สาวพี่สาวอยู่กับบ้านเป็นครูเกษียณแล้ว
ครับ อ่า
เกษียณ
อืม
อ่าเกษียณแล้วอยู่กับบ้านสบายเขาสบายเขาอยู่บ้านนอกมีเงินมีอ่าเงินบำนาญกินเขาก็สบาย
<chuckles> ค่ะ
ครับ
อย่างเราเกษียณแล้วไม่ไม่มีบำนาญกิน
<chuckles>
แย่
อาที่ที่แถวบ้านเนี่ยเคยมีไหมวงดนตรีที่แบบไป เล่นที่บ้าน
ถ้าสมัยผมเด็กๆมันไม่มีอ่ะมีแต่ดนตรีโรงเรียน
อืม
ค่ะ
อืม
ดนตรีโรงเรียนหมายถึงว่า โรงเรียนเขาจัดตั้งขึ้นมาเขามีงานบวชงานอะไรเขาก็ไปช่วยกัน
ครับ อืม
ก็มีลุงเพชรแหลมสิงห์นี่แหละ
อืม
เขา
อืม
รุ่นเดียวกับผม
ครับ
เขามีเขาอยู่โรงเรียนเขามีวงดนตรีนั่นแหละเขาไปเล่นบ่อยแล้วเขาเขาดังลุง
อืม
ค่ะ
เพชรสมัยก่อนเขาเป็นเด็กนักเรียนเขาดังเพราะว่าโรงเรียนเขา
อืม ครับ
เขา สนับสนุนใช่ไหมมีชื่อเสียงใครๆก็รู้จักลุงเพชรแต่ไม่
อืม
ค่ะ
ใช่ชื่อลุงเพชรนะ
ครับ
<laughs>
แต่วงดนตรีที่มีชื่อเสียงไม่ไม่ไม่มีไปเล่นแถวบ้านอืม
ไม่มีสมัยก่อนก็มีอะไร ผมมาดูทีหลัง
ครับ
จบม หก แล้วที่ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องก็ดูวงดนตรีครูสุรพล
ฮะ ฮะ
อืมค่ะ
อืม
ที่ โรงภาพยนตร์ที่เพชรบุรี
ครับ อืม
มานั่งดูกันมีลุงเพชรมีจิตรกรมีอะไรเพื่อนๆนั่งดูกัน
ครับ
ครั้งหนึ่งก็ดูที่วัดวัดพลับเขา
ครับ ฮะ
จ้างวงดนตรีครูพยงมุกดา
ค่ะ
อืม
ไปดูเราตั้งใจจะดูชัยชนะบุญยโชติ
ฮะ ครับ
ก็เลยไปนั่งดู
อืมมีไหมศิลปินในดวงใจแบบเด็กๆเราดู
เด็กๆก็ตอนนั้นก็ชอบชัยชนะบุญยโชติ
มีงานโรงเรียนอาขึ้นประกวดร้องเพลงด้วย
ไม่ใช่ประกวด
ฮะ
ร้องจริงๆเลยคือเขาคัดมาคัดตัวมา
ร้องจริงๆอืมอ่าตอนนั้นใช้เพลงของใครร้องฮะ
ผม เพลงของพี่ชัยชนะบุญยโชติ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเขากำลังดังผมชอบจังเลย
อืมมีเพลงอะไรบ้างฮะตอนนั้นที่อาร้อง
มีเพลงบางกอกน้อยดอกดินถวิลฟ้ากระท่อมปลายนา
ฮะ อืมวันนี้อาจจะโชว์อะไรดีฮะ
ลองนิดๆหน่อยๆได้นะ
<laughs> ฮะ
ได้นิดหนึ่งค่ะ
เออบุญค่าไม่ถึง เจ้าจึงได้เปลี่ยนแปรผัน ทางที่เกิดในบางเดียวกันเจ้าไปรับมัน คนถิ่นไกล
อื
โอ้โฮ
ม
โอ้โห
เพลงอะไรครับเพลงนี้
เสียง
ดอกดินถวิลฟ้า
ดอกดินถวิลฟ้า
เนี่ยผมลำบากตอนเนี้ย เวลาจะร้องเพลงทิ้งนะเวลามีงานทิ้งนะผมต้องร้องวันนี้ต้องร้อง
ค่ะ
วอร์มเสียงพรุ่งนี้ถึงจะร้องออก
อืม
อืม
ถ้าจู่ๆใครให้ไปร้องเพลงผมร้องไม่ออก
ร้องไม่ออก ต้องวอร์ม
เพราะมันต้องตะโกน
<laughs> เราไปดูนักร้องเราแหมอยากจะไปยืนบนเวทีเหมือนชัยชนะเหมือนจิตรกรอะไรเงี้ยในที่
ผมก็ไม่กล้าจะไปสมัครที่นู่นที่นี่ก็หรอกไปไหนก็ต้องมีเพื่อนไป
ฮะ อืม ครับ
ทีนี้ตอนนั้นว่างอยู่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้สอบอะไรก็ไม่ได้สอบอะไรก็ไม่ได้มันเตร่อยู่แถวบ้านนั่นเอง
ครับ
เที่ยวหาปลายิงนกเล่นเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
อ่า ก็เพื่อนมันข้างบ้านก็เดินมา
อืม
เรียกเรา
ครับ
บอกว่าสุรพลเขากำลังรับสมัครอยู่
อืม
ให้ไปสิมันหวังดีนะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ ไปยังไงอ่ะไปคนเดียวไม่ไปอ่ะอายเขา
<chuckles>
ครับ
เออ อ้าวกูพาไปว่านะกูพา
ค่ะ
อืม
ไป มันก็พาเรามา ไม่ได้เข้ากรุงเทพ
อืม
มาที่จังหวัดราชบุรีไง
ค่ะ
ครับ
โรงภาพยนตร์ราชบุรีมาสมัคร
ครับ
ก็มานั่งมาหาแกข้างหลัง ข้างหลัง เวทีอ่ะ
ครับ
เข้าไป พอแกแสดงรอบกลางวันจบแกก็พักผ่อนใช่ไหมเตรียมตัวที่จะแสดงรอบกลางคืน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ไปนั่งเฝ้าอยู่แกเข้ามาก็ถามถามว่า
ครับ
เอาเข้ามาทำไม บอกว่าผมจะมาสมัครนักร้องครับเอาสมัครก็ต้องไปสมัครกรุงเทพสิตอนนั้นครูสุรพลกำลังรับสมัครนักร้องอยู่เ
ครับ
ค่ะ
พราะนักร้องก็ขาด
ครับ
เขาบอกเอ้ามาสมัครอะไรกลางกลางห้วยกลางทาง
ค่ะ
อืม
ต้องไปสมัครที่กรุงเทพที่บ้านนั่น
ครับ
เราจะไปคัดกัน แต่พอผม
อืม
ไม่ ไม่กล้าไป คนเดียวผมไม่กล้าไป
<chuckles> ครับ
แต่มานี่ใกล้ๆบ้านผมอยู่เพชรบุรีมาราชบุรีมันก็ไม่ไกล
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ ครูเขาก็นั่งเฉย เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็บอกอะไรว่า
ค่ะ
บอกให้ไปสมัครที่ ที่กรุงเทพแต่ได้เขา โดยจิตเมตตาหรือยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
หันมาพูดแกบอกว่าเอางี้ เออลองลองลองร้องให้ฟังดิบางทีจะได้ไม่ต้องไปกรุงเทพอะหมายถึงว่าเราใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปใช่
<chuckles> อา
ค่ะ
ไหม
ๆ ๆ ครับ
เราก็ร้องให้ฟังเลย
ๆ ครับ
ได้จังหวะร้องให้ฟัง ร้องให้ฟังเพลงชัยชนะเพลงแรก
อืม
เพลงเมืองมนมั่ง
ครับ
เพลงอะไรอะไรแล้วก็ ไป ร้องเพลงอาจารย์พรพิรมมั่ง
ค่ะ
ครับ
ร้องจบ แกหลับ
ฮะ
หลับ
ร้องร้องจนหลับ
<chuckles> ร้องร้องจนหลับเลย
หลับไป
<chuckles>
หลับไป
ค่ะ
สักพักหนึ่งแกก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
ลูกเสือลูกตะเข้ไม่อยากจะรับหรอก คือตอนที่รับสมัครนักร้องแกเปิดรับ สมัครนักร้องเข้าวง
ครับ
ค่ะ
มีนักร้องที่ออกไปจากแก
อา
ไพรวันยงยุทธเตือนใจ
อืม
ครับ
ค่ะ
วิภารัตน์
ค่ะ
อา
เขาออกไป
ครับ
ไพรวันคือคนเพชรบุรีแล้วกำลังนั้นกำลังดังที่สุด
อืม ครับ
ไพรวัน
ครับ
หมายถึงว่าทำแกได้อะหมาย
ค่ะ
อืม
ออกจากแกได้อะนะเขาเท่ากับว่า
ครับ
เราเข้าไปอีกลูกเสือลูกตะเข้อีกแล้วมันอยู่ไปไม่นานคงจะออกอะไรเงี้ย
อา อื
อืม
ม
เอาเอาไปที่บ้าน
อา
เอาไปที่บ้านนี่คือเอาไปคัดหรือว่าอะไร
แกบอกให้ ไปคัด
ไปคัดตัว
อ๋อไปคัดอีกเหรอคะ
ไปคัดอีกอีก
อืม
ค่ะ
ตั้งสองรอบนะ
ครับ
ไปคัดที่บ้าน
ครับ
อ่าแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็ไม่ได้สนใจเราคือผมนี่ไม่ได้ใฝ่ฝันที่จะเป็นนักร้อง
อืม
คล้ายๆว่ามัน มันเกินเอื้อมเกินไป
ครับ
ค่ะ
เราก็ กลับบ้านไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
ฮะ
พออยู่อีกสัก สี่ห้าวันไอ้นั่นมันก็มาบอกอีกเพื่อนมันก็มาบอก
มาอีกแล้ว
อ่ามาอีกแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ไปล่ะเขาออกอากาศเรียกอยู่พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขารับนะที่บ้านนะเขาย้ำย้ำ
<chuckles> อืม
อ้าวทำไงล่ะวะ
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ต้องไปแล้วจะไปกับใครอ่ะ
ครับ อืม
ไปก็เลย มากับจิตรกรบุญเนียม
ค่ะ
อืมอ่า
ให้จิตรกรบุญเนียมเขามาเพื่อน
ครับ
มา เข้า สมัครที่บ้านครูสุรพลสมบัติเจริญที่ซอยสารพี
ครับ
วงเวียนใหญ่
ฮะ
อีกที่นี้ซอยสารพีนั้นมันมีสองตอนใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
มันมีทางรถไฟขั้นอยู่
ครับ
ทางรถไฟขั้นอยู่ผมก็หาตอนนู้นอ่ะ หาเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เจอ ยันบ่าย
ครับ
ไม่เจอ แล้วก็พอดีเจอคนรู้จักเขานักแต่งเพลงชุมพลศรีนวล
ครับ
ค่ะ
เขาบอกชุมพลก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้มันอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยว พาไปเอง
ครับ
เขาก็ข้าม ข้ามทางรถไฟพาไปบ่ายแล้ว นักร้องต้องโยแยะเขานั่งร้องกันอยู่พอแกเห็นหน้าแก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 ทำตาขุ่นๆเลย
<chuckles>
อะไรว่าเพิ่งมาเขาจะปิดรับสมัครกันแล้วคือเพิ่งมาแกว่า
ค่ะ
ครับ
เราก็ร้องให้แกฟังฟังฟัง ผลสุดท้ายแกบอกว่า ร้องเพลงธรรมดาธรรมดา ร้องไม่ไม่ไม่ดีหรอก
ครับ
อาจจะตกจังหวะเพราะผมร้องไม่เก่งผมยอมรับว่าผม
อืม
ค่ะ
ร้องเพลงไม่เก่งหรอก
ฮะ
ค่ะ
ให้ร้องเพลงของพรพิรมเพลงแหล่ของพรพิรม
อืม ครับ
วังแม่ลูกอ่อน
ฮะ
แล้วให้เข้ารอบไปประกวดที่ ทหารอากาศ
ไม่ได้มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องเพื่อนพาไปก็ไป
คือตอนนั้นมันแกว่งแล้ว
ครับ
เจออะไรก็จะ ไปได้ก็ไป
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไปไม่ได้ผมก็อยู่บ้านพ่อก็
<chuckles> ไปไม่ได้กลับบ้าน
พ่อกับแม่เขาก็บอกสุดท้องอยู่กับบ้านสักคนหนึ่งเ
ครับ
ค่ะ
พราะงั้นออกจากบ้านกันไปหมดก็
อืม
อืม
ให้อยู่บ้านสักคนก็กะจะอยู่บ้านแล้ว
ครับ ฮะ
จับพลัดจับผลูมาก็มาเป็นนักร้องอีกแม่
ครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเส้นทางการเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งของกังวาลไพร ลูกเพชรนะครับว่าเส้นทางจะเข้มข้น
ค่ะ
จะสนุกสนานทุลักทุเลหรือว่าจะมีเรื่องสนุกสนานเรื่องฮาๆในวงดนตรีสุรพลเกิดขึ้นสักครู่เดียวแล้วกลับมาครับ
พอรุ่งขึ้นเราก็ไปที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ไปที่บ้านครูก็บอกโอ้ใช้ไม่ได้
ฮะ
มาไม่แดกเลย
<chuckles> มาไม่
<laughs> เสียงสะท้อนจากเด็กเพชรเนี่ยนะฮะ
เออเรียกร้องไม่ดี
โอ้ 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 โอ้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวง